ครับผมสวัสดีครับ มาเจอกับชัชสมุนไพรอีกแล้วนะครับ เจอกันในป่าลึกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมารับชมการขุด กระชายป่านะครับ กระชายป่านี่จะขึ้นอยู่เขาสูงแล้วก็เป็นหุบนะครับ หุบที่ใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่มีความชื้นที่เยอะนะครับ นี่พาเพื่อนมาได้รับชมกัน แบบสดๆเลยนะครับ อันนี้คือกระชายป่าดอกก็จะสีม่วงนะครับ สีม่วงขาว สีม่วงขาว มืออาจจะเลอะหน่อยนะครับ เพราะว่าขุดมาทั้งวัน ลูกค้า FC เขาสั่งไว้นะครับ กำลังขุดครับ อันนี้ผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยหรือเลขานั่นเองนะครับ ผู้ติดตาม กระชายก็เป็นยา บำรุงธาตุอย่างดีนะครับ ขับลมในกระเพาะนะครับ อย่างที่เคย ออกคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตใหม่เพราะว่า วันนี้มีสมุนไพรหลายตัวนะครับ ที่ว่าอยู่ ในพื้นที่เดียวกันครับ จุดเดียวกัน ก็ให้เพื่อนเพื่อนรับชมกันไปด้วยกันเลยนะครับ นี่ก็ ตัวนี้เป็นขิงแห้งนะครับ หรือขิงป่าบางท่านก็เรียกขิงแคงนะครับ ลักษณะหัวเขาจะยาวนะครับ ชอบขึ้นตามเง่าหินนะครับ ขิงแห้งตัวนี้จะกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมมาก เขาชอบขึ้นตามผาหิน นี่ครับซอกหิน ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาขึ้นมาได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวก็มาดูหัว ของกระชายป่านะครับ หัวกระชายป่า เขาจะเป็นหัวสีเหลืองนะครับ ถ้าแก่ก็จะเป็นสีเขียว นี่ครับ แบบหัวเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ ทรงหัว บางที่ก็อันนี้แบบโดนหินหนีบนะครับ ชอบขึ้นตามซอกหินบนผาหินนะครับ จะไปปั่นเป็นยาแก้ โรคกระเพาะก็ได้นะครับ ใช้น้ำผึ้ง2 ช้อนโต๊ะนะครับ กับน้ำครึ่งลิตร แล้วก็กระชายประมาณ2 เง่าล้างให้สะอาดปั่นทั้งหัวเลยนะครับ แล้วกรองเอากากทิ้งครับ ถ้าดื่มทานไม่หมดก็แช่ตู้เย็นได้ ขับลมในกระเพาะเป็นอย่างดีเลยนะครับ ถ้าท่านใด อยากเอาไปแกงก็แกงได้นะครับ แกงส้มแกงเผ็ดได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เหมือนกับกระชายบ้านแต่ว่าแตกต่างที่ความหอมนะครับ กระชายป่าจะหอมกว่าและหัวยาวกว่านะครับ ช่วงทรงหัวนะครับ ทรงหัวจะยาวกว่า จะแตกต่างกัน ถ้าเป็นกระชายบ้านเขาจะ หัวตุ้มๆนะครับ หัวตุ้มๆใหญ่ๆตรงข้อนี้นะครับ จะไม่ห่างนะครับ ให้สังเกตดู ตัวนี้ก็จะเป็นไผ่นะครับ ตัวนี้ไผ่ป่านะครับ หรือว่านชนิดอื่น หรือท่านใดรู้ชื่อครับเม้นมาได้นะครับ มาคุยกัน ตัวนี้เจออยู่กอหนึ่งนะครับ ก็กะอาจจะไป ศึกษาที่บ้านนะครับ เห็นอยู่2กอแต่เราขุดกอเดียวนะครับ เพื่อเป็นการไม่สูญพันธุ์นะครับ พาเพื่อนๆมารับชมป่านะครับ โอเคครับ ชัชสมุนไพรครับผม